สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ สัตตบุรุษที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียว หากใครสนใจเรื่องการเมือง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังหนึ่งบทความนะครับ มีหลายคนอยากให้ผมแนะนำวิธีแก้ไขเรื่องเกมการเมืองของทักษิณกับกลุ่มแก๊งพรรคพันธมิตรของทักษิณว่า จะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ที่เป็นหน้าที่ของภาคประชาชนโดยที่ไม่ต้องมีการเรียกร้องการถวายคืนพระราชอำนาจให้พระเจ้าแผ่นดิน หรือเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหารกันอีก หรือไม่ต้องนำมวลชนออกมาประท้วง ประชาชนจะมีวิธีแก้ไขการเมืองด้วยพลังของประชาชนได้อย่างไร ในระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน เมื่อเรารู้ว่าอำนาจทางองค์กรอิสระอาจจะตกเป็นเครื่องมือให้กับทักษิณได้ในอนาคต ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมจะให้คำแนะนำแบบง่ายๆ เริ่มแรกก่อน ประชาชนทุกคนต้องแยกกันออกให้เป็นและห้ามสับสนโดยเด็ดขาดก็คือพรรคพลังประชารัฐที่เป็นของลุงป้อมที่มีร้อยเอกธรรมนัสดูแลอยู่ กับพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ที่มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคดูแลอยู่ และเป็นตัวแทนคนสำคัญของลุงตู่ที่เหลืออยู่หนึ่งเดียว ห้ามสับสนเด็ดขาดว่าอยู่ในพรรคเดียวกัน ในทางการเมืองหลายคนอาจไม่เข้าใจว่า เหตุใดลุงตู่ถึงยอมวางมือทางการเมือง แล้วไปรับตำแหน่งเป็นองคมนตรี และปล่อยให้นายพีรพันธ์อยู่ดูแลพรรคอย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เพราะการดีลเอาทักษิณเข้ามาในตอนแรกนั้น ก็เข้าใจได้ว่าเพื่อนำมาใช้จัดการกับพรรคก้าวไกล ที่มีนโยบายชัดเจน คือการลดทอนอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ลง แต่ผลที่ตามมาทักษิณกลับเป็นอันตรายที่สุดในระบอบการปกครอง ที่จะเข้ามาควบคุมอำนาจทุกองค์กรอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แถมยังเดินหมากใช้พรรคก้าวไกลกับองค์กรอิสระต่างๆ พยายามให้แก้ไขมาตรา 112 และท้ายสุดก็คือพยายามให้เกิดการแก้กฎหมายยกเลิกการรับโทษต่อมาตรา 112 ทั้งหมด ทั้งทางการเมืองและภาคประชาชน และสร้างเงื่อนไขผูกมัดพันธนาการให้ศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนการพิจารณายุบพรรคก้าวไกลออกไปเรื่อยๆ เพราะรู้ว่าหากศาลรัฐธรรมนูญประกาศยุบพรรคก้าวไกลเร็วขึ้น พรรคก้าวไกลก็มีโอกาสสร้างพรรคใหม่ขึ้นมา และมีเวลามากพอที่จะออกมาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้ามาเลือกพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ ได้จำนวนมากขึ้นกว่าเดิมอีก จากความเบื่อหน่ายและผิดหวังกับพรรคร่วมรัฐบาล จนชาวบ้านต่างเอื่อมระอากันหมด และก้าวไกลใหม่ก็คือพรรคความหวังสุดท้ายของประชาชน นี่ก็คือจุดบอดของลุงตู่ที่ไม่สามารถเดินเกมออกไปจากหมากเกมของทักษิณได้ แต่ประเด็นคือหากมองการเมืองในปัจจุบันที่ไม่ใช่เกมการเมือง เราก็จะพบว่า สาเหตุสำคัญที่ลุงตู่ยอมเข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยก็คือ การได้กระทรวงพลังงานเอาไว้ในมือของนายพีรพันธ์ เพราะเป็นกระทรวงสำคัญที่สุดที่ทักษิณและกลุ่มการเมืองต่างๆอยากเข้ามาคุมกระทรวงนี้มากที่สุด เพราะผลประโยชน์มากมายมหาศาลและตระกูลชินวัตรกับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนก็ถือหุ้นใหญ่ในนั้นด้วย และลุงตู่ก็จำเป็นต้องเลือกเอากระทรวงที่เป็นกล่องดวงใจของทักษิณเอาไว้เป็นเชลย คราวนี้คงรู้กันแล้วนะครับว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงได้เดินเกมในสภาให้สสของตนเองออกมาโจมตีกระทรวงพลังงานเรื่องค่าไฟฟ้าและน้ำมันที่จะปรับตัวสูงขึ้น ทั้งที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน นี่คือขบวนการดิสเครดิตนายพีรพันธ์แบบซึ่งซึ่งหน้า และชี้เป้าให้ประชาชนได้เห็นว่าต้องยกกระทรวงพลังงานมาให้กับพรรคของตนเสียก่อนรับรองค่าไฟกับค่าน้ำมันลดลงฮวบๆอย่างแน่นอน ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็ออกมาโจมตีนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งของร้อยเอกธรรมนัสจากพรรคลุงป้อมไปด้วย เพื่อเช็คความกระด้างกระเดืองของแต่ละพรรคว่ายังคงอยู่ภายใต้อานัตของทักษิณอยู่หรือไม่ แต่คล้อยหลังไม่นาน หลังจากนายพีรพันธ์กลับมาจากซาอุดิอาระเบียก็ออกมาประกาศชัดเจนอย่างแข็งขันว่า จะไม่ยอมขึ้นราคาค่าไฟอย่างเด็ดขาดในปีนี้ นี่คือการออกมาตอบโต้ทักษิณและปรามเอาไว้ว่าอย่าเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องพลังงานอย่างเด็ดขาด แม้ว่าตนเหลืออยู่หัวเดียวกระเทียมลีบก็จะไม่ยอมทักษิณกับกลุ่มทุนอย่างแน่นอน แต่เชื่อว่าเกมแบบนี้จะคงยืดเยื้ออยู่ได้ไม่นาน หากเดือนหน้าทักษิณพ้นทุกโทษแล้วยังไงกระทรวงพลังงานก็คือเป้าหมายใหญ่ของทักษิณที่จะต้องยึดคืนมาได้แน่ เพราะกระทรวงนี้สำคัญมากกับตระกูลของตนเองและผลประโยชน์ที่จะตามมามากมายมหาศาล หากการลงนามสัญญากับเขมรบรรลุลงในการร่วมกันสัมปทานพื้นที่แหล่งก๊าซธรรมชาติทางทะเลร่วมกันกับฮุนเซน ทำไมลุงตู่ถึงได้เลือกนายพีรพันธ์ให้ย้ายข้ามขั้วจากพรรคพลังประชารัฐมาอยู่เป็นเลขาส่วนตัวของตนเองในนามสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะประวัติของนายพีรพันธ์นั้นไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน แถมมีนิสัยทำงานเก่งและชอบทำงานปิดทองหลังพระเหมือนลุงตู่ด้วย แต่มีความกล้าหาญและชัดเจน ประวัติของนายพีรพันธ์ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้สึกอะไร นายพีรพันธ์มีพ่อเป็นถึงนายพลและเป็นนายพลคนแรก ที่บุกเบิกการขุดเจาะน้ำมันขึ้นมาครั้งแรกที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และจะมีใครจะเชื่อว่าพ่อของนายพีรพันธ์คือรุ่นบุกเบิกการตั้งปตท.ขึ้นมาในประเทศ แถมตระกูลของนายพีรพันธ์ก็เป็นถึงเจ้าพระยากันหลายรุ่น และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการบินไทยที่เคยเกือบจะล้มละลายเพราะขาดทุนอย่างหนักติดต่อกันหลายปี ก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ แถมผลประกอบการก็มีกำไรเกิดขึ้น ก็ล้วนมาจากฝีมือการบริหารงานของนายพีรพันธ์ทั้งสิ้น ในยุคลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี นายพีรพันธ์มีนิสัยเงียบๆไม่ค่อยออกสื่อ แต่ชอบทำงานใช้สมองและจัดการบริหารงานได้ยอดเยี่ยม เคยเป็นตัวแทนกปปส.ครั้งหนึ่งที่ออกมาต่อต้านทักษิณแต่ก็ได้เงียบหายไปเมื่อม็อบลุงกำนันหน้าดำเริ่มสร้างสถานการณ์รุนแรง ถ้าหากจะมองว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในโลกยุคปัจจุบันนี้ประกอบไปด้วยความสามารถและความซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติและประชาชน รวมไปถึงความสัมพันธ์ไมตรีกับประเทศต่างๆในยุคสมัยนี้ นายพีรพันธ์จึงเหมาะสมที่สุดที่จะได้เข้ามาดูแลบริหารประเทศในฐานะตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย คราวนี้มาดูที่ประเด็นกันว่าจะทำอย่างไรที่ภาคประชาชนจะเข้ามาสนับสนุนให้นายพีรพันธ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีได้ 1. ประชาชนร่วมใจกันเข้าชื่อเป็นสมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติกันให้มากที่สุดทั้งประเทศ 2. มีตัวแทนทุกจังหวัดจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติให้เป็นความหวังของประชาชนและคนรุ่นใหม่ 3. ทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคการเมืองของคนไทยที่ขับเคลื่อนนโยบายสานต่อแนวคิดของลุงตู่ ถ้าทำได้ใน 3 ข้อนี้ต่อให้มี 10 ทักษิณหรือ 9 ชั้นหมากเกมหรือ 10 พรรคก้าวไกลก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะพรรครวมไทยสร้างชาติได้ เมื่อคนในชาติเริ่มตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นและเข้าถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองในรูปแบบสมาชิกของพรรคมากขึ้นและยังสามารถมีส่วนร่วมในการออกนโยบายร่วมกับพรรคการเมืองของพวกเขาได้ด้วย คิดอะไรกันอยู่เริ่มลงมือทำกันเลยออกจากบ้านพาลูกพาหลานออกมาสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติกันหมดทั้งประเทศ พร้อมจะออกมาสนับสนุนทุนให้พรรคการเมืองของตนเองฝากอนาคตไว้กับคนที่ทำงานเก่งและเป็นคนดี เงียบแต่ไม่ขี้คุยทำงานอย่างเดียวให้กับประเทศชาติและประชาชน ต่อไปการเลือกตั้งก็ไม่ต้องใช้เงินซื้อเสียงเพราะพฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันมันเน่าเฟะไปหมดแล้ว รวมไปถึงการยุบพรรคก้าวไกลกับนโยบายลดอำนาจสถาบันลงอย่างเปิดเผย คนที่รักสถาบันในประเทศมีมากถึง 99% คงไม่มีใครอยากเลือกพรรคก้าวไกลกันให้มันมาสร้างความวุ่นวายและความขัดแย้งเกิดขึ้นในประเทศ ต่อให้สร้างพรรคขึ้นมาใหม่ก็ตาม เหลืออีก 3 ปีกับอีก 2 เดือนทำแบบที่ผมบอกพรรครวมไทยสร้างชาติมาอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนไม่ต้องไปดูโพลให้เสียเวลา ส่วนที่เหลือในปัจจุบันให้เป็นหน้าที่ของพรรครวมไทยสร้างชาติต้องออกมาคัดค้านการให้ต่างชาติเช่าที่ดิน 99 ปี รวมไปถึงต้องแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะต้องไม่ให้ใครหน้าไหนเข้ามายุ่งกับพื้นที่แนวเขตที่ดินของอุทยานแห่งชาติทุกที่โดยเด็ดขาด และจะไม่มีการเปิดให้ต่างชาติหรือกลุ่มทุนเจ้าสัวในประเทศได้สัมปทานเหมืองแร่ที่สำคัญของประเทศโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกัน รอจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ที่มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะมีนโยบายร่วมกันกับภาคประชาชนที่จะสานต่อการปฏิรูปประเทศของลุงตู่เท่านั้น เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty